เราอยู่ที่โรงแรมดวงตะวันโฮเทลนะครับ วันนี้เรามาพักที่ห้อง สิบเก้าสองสี่ ครับ ออกจากลิฟต์มาก็เจอเลย สิบเก้าสองสี่ ตืด ไปดูในห้องดีกว่า อุ้ย ห้องใหม่ โอ้โห ทำใหม่ อุ้ย เข้ามาเจอห้องน้ำเลย มี โอ้โห ครับ อื้อหือ อื้อหือ อย่างรวดเร็วนะครับ พื้นทำใหม่โหกว้างองโถงดี มีที่วางของ เตียงสองเตียง โต๊ะทำงาน ปลั๊กหัวนอน ยอดเยี่ยม โอ้ยมีโต๊ะทำงานมุมนี้อีกนะ เห็นไหมนี่ มีโต๊ะทำงานที่มุมนี้ อ่า แล้วก็มีโซฟาเบด อยู่ด้านท้ายนี่อีกอันหนึ่ง มีโซฟาเบดอยู่ตรงนี้นะครับ อื้อหือ ห้องกว้างมาก เดี๋ยวเราวนให้ดูหนึ่งรอบครับ นี่ ด้านนี้น่าเป็นกระจกแล้ว ใช่ไหม โอ้โห เนี่ยเห็นวิว ทั้งหมดเลยนะครับ โต๊ะทำงาน เตียงนอน ทางเข้า ห้องน้ำ นี่ที่เก็บของ ตู้เก็บของ ห้องน้ำ ใหญ่สวยงาม โอเค ห้องส้วม ถ่ายยังไม่รู้ เอาถ่ายหน่อย หมดแล้วไป มีรองเท้าให้ด้วย ชุดนอน โอ้ กว้างดีนะที่นี่ กระจก หมดละ มีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรละพื้นสวย ทีวี แก้วกาแฟ กาน้ำร้อน มด ก็จะมีที่อำนวยความสะดวกเยอะแยะครับ ไดร์เป่าผม แก้ว ที่อาบน้ำ หมดแล้ว rain shower ไปตัว หมดแล้วเนาะไป ไปกินข้าว ถัง หมดแล้ว รู้สึกว่าเตียงนอนที่นี่จะนุ่มไปหน่อยนะครับ เตียงน่าจะนิ่มไปนิดนึง นอนน่าจะเจ็บหลัง เนี่ยมันจมจมนะครับ นอนก็โอเคครับ อืมดี เตียงก็น่าจะนุ่มไปหน่อย
สวัสดีครับ พวกเราลิปตาจาก Love Is ครับ